เรื่องน่าเป็นห่วงเวลานี้ก็คือเรื่องการเงินการคลังนะคะ ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ ความผันผวนของค่าของเงิน และราคาวิ่งของทองคำทำให้ประชาชนที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือนำเอาทองคำเครื่องเงินต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเอามาแลกเอามาหลอมเป็นเงินสดในมือเอาไว้ก่อนนะคะ เราก็หวังว่ารัฐมนตรีคลังคนเก่งของเราคุณเอกนิติ ซึ่งถือว่าเป็นลูกหม้อของกระทรวงการคลังโดยแท้จริง ไม่เพียงแค่นโยบายลดแลกแจกแถมแบบคนละครึ่งพลัสเท่านั้นรออยู่นะคะว่า ท่านจะเสนอนโยบายด้านเศรษฐกิจอย่างไรกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นระยะกลางระยะยาว และที่สำคัญก็คือเห็นเพื่อนบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะสิงคโปร์ไม่ว่าจะ ญี่ปุ่นเกาหลีเขาออกนโยบายกันชัดเจนรออยู่นะคะกับรัฐมนตรีคลังและรัฐบาลของคุณอนุทินแก้ปัญหาอย่างมืออาชีพค่ะ